พี่บอยมาอีกตัว พี่บอยขวาขวาสุดผมสแปมอยู่ พี่ชายย้ายผมตายก่อนโอ้เอ้ย
อะไร <laughs> มึงจะให้กูออกไป
นั่งแข็งเป็นหินเลยสัส
ยิงมัน
โอ้เลน่าไง
อ๋อเลน่า
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยพี่บอยหลัง
ให้พี่มาช่วยเก็บบอมบุ
Nope, nope, nope.
ให้ตายสิมันลัชมาตรงกลางอะเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม
ตัวมึงทำที่อะไรได้เนี่ยไอ มันชื่ออะไรนะในเรื่องโตเกียวฮอตอะ
ตาย
แตกสวย นำเลยพี่ชายเดี๋ยวผมฮิวให้
ไปเลยไปเลยไปเลยหน้าห้องน้ำตัวหนึ่ง
แค่ฟูไอ้กาวางเลย รวยไอ้สัตว์รวย ตาย
One enemy remaining.
หน้ารถพี่หน้า หัวรถ
Last player
กล่องเขียวกล่องเขียว
หัวรถ
standing.
กล่องเขียว
กูเจ็บกูเจ็บ
หัวรถเลย
หลอกมันหลอกมันหลอก
ตาย
เออ
รวยไอ้รวย ยังไงก็รวย วัยรุ่นหลวงปู่ทวดไป
วอปิดซีทีแล้วครับผมวางเรียบร้อยพี่พุกดูหลังได้เลย
รับทราบ
เด็กๆมันไปไหนกันหมดวะ
<laughs>
เฮ้ยเดระบอดมา
อุ้ยโดนแฟด
ทีสองตัวทีสองตัว
ตาย
ให้พี่มาช่วยเก็บบอมบุ
Nope, nope, nope.
ให้ตายสิมันลัชมาตรงกลางอะ เฮ้ยคลัชดูคลัชแชทดู ตาย
เลือดไม่ลดเลยวะจริง
เฮ้ยหลังมีดเข้าหลังพี่บอย
ไปแล้วกูเห็นแล้ว
เชี่ย ไป
ไปเอ้
นี
ย
่
เพื่อนแม่งกรากไอ้เหี้ยไปตายกันหมด
ตอน
ไม่ใช่ มันใช้มีดกระโดดมาปาดครับพี่ชายเขาไม่ได้ตั้งตัวกันมันเล่นช็อตทีเผลอ
โอ้เลน่าไง
อ๋อเลน่า
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยพี่บอยหลัง
กูได้ยินเสียงอะไรอยู่ตะกี้
มันเอาลูกซองมายัดผมพี่บอยผมถือสไนอยู่ มีทรงว่ะ
ไอ้เหี้ยมาตะใกล้เชียว
มีทรงว่ะ พี่บอยอย่าทำอะไรพี่อย่าทำอะไร
โดนแฟต
แปด
พี่บอย พี่หน้าเข้าหลังเข้า
หลังเข้า
Last player standing.
หลังหายตัว หนี
Spike down A.
โอ้โห
ปล่อยมันขนาดได้ยังไง
เฮ้ยทิ้งเลยเออะจัดการเองเว้ย ใบมิดใบมิด
เอบุกเอบุก
ไม่ได้พี่ผมโดนใบผมชักปืนไม่ได้
โอเค กำลังไป
ผมโดนใบชักปืนไม่ออกชักปืนไม่ออกขอย้ำมาแล้ว
เฮียตายหมดเลย
ชักปืนออกแต่
Nope.
ไอ้บอสหนึ่งตัวเลยนะเปิดตีอยู่
Spike planted.
สวย ตาย
ดี อุ้ยสองตัวเลยพี่ใต้ตีนเลยใต้ตีนเลยใต้ตีนพี่เลย
ตาย
ใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีน
ใต้ตีนกับหน้าซีที
One enemy remaining.
ตาย หัวเราะอะไรพี่ชาย
เฮ้ย
โอ้ยดิมแบกเลยดิวะ
โอ้ไม่ซื้อปืนดีๆเลยเฮีย
แม่งเอ้ย ไอ้เจนเหมือนจะวาดลวดลายตอนแรกตอนนี้ที่สุดท้ายไปเลยสัตว์ปาดไม่แตกทั้งตัว สวยลงลงลงอีกตัวขวา ตายอีกตัวตาย
วาง
วางพี่บอยวาง
ใจเย็นดิ
ไป ทนไว้พี่
ระเบิด
ทนไว้ทนไว้
ไอตัวยิงผมตายละ
Spike down.
อุ้ยโอ้โห ให้กูแบบนี้ นั่นไงนั่นไง นั่นไงแซก
ตัวสโมกตัวสโมกเข้ารูเข้ารูเข้ารู
อะไรวะล่ะ เฮ้ยเฮ้ยพี่บอยครับ
พี่บอยพี่บอย
โอ้ยหยุดไม่อยู่เลยไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ไรกูกลับไม่ได้
ไปแล้วพี่
ไปไป
ตักเยอะตักเยอะ
One enemy remaining. Spike down A.
เพื่อเราด้านหลังให้ปืนพก มันอยู่ตลาดล่าสุด
หน้ามึงหน้ามึงขวามือ
Grenade out.
เอ
โอ้ย
อ
เอ้ยควันนี่ของใครวะ
เออ
โอ้แพ้เลย
เฮ้ยทำไมมันมีเสียงเพลงด้วยวะ
อ้าว skin ไง my brother
Spike's here.
ไม่อยากยิงเลยว่ะ เสียดายกระสุนนะมีสี่นัดเอง
มึงไม่อยากยิงแล้วมึงจะใช้มีดฟันมันวะ
อุ้ย
เออยิงมันไม่อยาก
นี่ไง
มิดมิดเลยมิดตัว
นี่ไง
เดินมางงๆไม่ปิดมุม
<laughs> เดี๋ยวงงก็กระสุนไปแดกนะอีตัวว่าอยู่มิดสุดท้าย
ว่าโลมาก
เฮ้ยแต่บอมหายไปแล้วนะ
บอมไปแล้ว
เฮ้ยบอสไอ้บอสไอ้บอสกระลาดกระลาด นี่ไง
เฮ้ย
ยืนโง่โง
Spike down C.
่ ตายซะไอ้เหี้ย
ตลาดตลาดตลาด ตลาดตัวหนึ่ง
กูล็อกอยู่แต่กูไม่รู้ว่ากระลาดไหน
ขวาขวานั่นแหละพี่
โอเค
ไอ้นั่นคือหุ่นยนต์มันคือตัวปลอมเหรอวะ
ตัวบอม
เดินโง่
Last player standing.
ไอ้เหี้ยตัวปลอมตัวจริงเดินโง่เหมือนกันเลย
พี่บอย
<laughs>
ที่พี่ไม่ได้มุกใช่ไหมมันออกมาจากใจ พี่บอยมาอีกตัว พี่บอยขวาขวาสุดผมสแปมอยู่ พี่ชายย้ายผมตายก่อนโอ้เอ้ย
ไอ้ <laughs> มึงจะให้กูออกไป
นั่งแข็งเป็นหินเลยสัส
ยิงมันเลน่าก็ยิงกูดิไอ้บอสตุ๋ยมาดิตรงหน้าต่างอ่ะ
โอ้โห
เออ ก็แค่นี้เองรอเพื่อนดิ
โอ้โห ไม่ใช่คำว่ารอเพื่อนอะคือรอเพื่อนตาย
เอา ไอ้สัตว์แล้วเพื่อนอยู่ในไซต์มึงไม่เห็น
Spike down, C.
เออเจริญพวงไอ้เหี้ย
จะเดินคุยเออตรงเรา
เกิดอะไรขึ้นคึรับ
ม งปิดมุมรอเพื่อนตุ๋ยดิไอ้นวล
โอ้โห มึงได้ดู kill feed หรือเปล่ามันยิงทะลุกูจนตายอ่ะแล้วมึงก็นั่งดู พี่บอยขวาขวาสุดผมสแปมอยู่ พี่ชายย้ายผมตายก่อนโอ้เอ้ย
มึงก็อย่าไปอยู่ในจุดแบบนั้นสิวะ
โอ้โหถ้ากูไม่ออกไปรับหน้านะมึงโดนลุมไปแล้วพี่ชาย อุ้ย
อุ้ย
เฮียท็อปเราตายแล้วท็อปตารางเราตายไปแล้ว
โอ้
อะไรกูไม่ใช่เหมือนพวกไก่กวกเว้ย
ท็อปตารางท้ายตารางตายหมดเลย
พี่บอยอยู่ที่พี่ชาย ปืนมีปืนตกอยู่ตรงนั้นสองกระบอกพี่อยู่ผมหน่อย
ตรงนั้นคือตรงไหนวะเจ็ตมันมาแล้วเนี่ย
นี่ หิวหน่อยพี่ชายโอเค เอ้า
Last player standing. Spike down mid.
ซ้ายมาก่อน
เฮ้ยอะไรวะไม่ตาย140
เอามันฝรั่งไปแดก
แต่จริงๆถ้ามั่นใจมันเอามาเล่นดีอยู่นะ มันได้เปรียบไอ้โค้งเนี้ยไอ้โค้งเนี้ยที่เล็งไปพีระมิดแต่มันได้เปรียบ
ก็เลยถือมาไงไอ้พวกมันถือทับกู
พี่มันเป็น skill เนี่ยตอนนี้ผมต้องใช้ Op อีกแล้วเนี่ยผมถือ Op อีกแล้ว คือมันต้องใช้มันตัน
เนี่ยมึงไปยิงตัดมันนี้มึงไปยิงขู่มันดิเนี่ย
หายตัว หายตัว หายตัวหายตัวนี่ไงสัตว์ตายจริง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
กลางสองตัวนะกลางสองตัวตอนนี้นะ กูกำลังตบอยู่
วางยัง อุ้ยอ่าหายตัว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
One enemy remaining.
กลางบนกลางบนกลางบนโดดลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้บอสปาน้ำแข็งทำไม
Thank you.
ไอ้น้อง
อะไรใครน้ำแข็งอะไร
ไอ้
อะไร
พี่บอยนี่หว่าไอ้สัส
คือมันอยู่ตรงนี้กูว่าปาดิ
Switching sides.
ผมเล่นไม่ได้ไงพี่ชาย
ใจเย็นใจเย็น
มึงตายก่อนกูปาอีก
ใครก็จะด่าน้องก่อนเลยครับ
ใจเย็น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 เพื่อนๆใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นพี่
ยังไงก็ชนะยังไงก็ชนะมันเป็นเกมกัน
พี่ปาผมเดินไปไม่ได้
นี่ถ้าเป็นคนไม่รู้จักนี่มาแล้วเนี่ยหลายก๊อปเลย
ใจเย็นถ้าเครียดก็แค่หายตัว
You will not kill my ally.
ชุบชุบ
เกียเยอะมาก
เข้าแล้วบอสเข้าซ้ายมึง เจ็บเจ็ดเจ็บเจ็ด
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้หายเทื่อ
นี่หายตัวไปตรงนั้นเหรอ
ก็กูหายเข้าไปช่วยไงเพื่อน
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องรีบ
เฮ้ย
ตัวดี นี่เปิดผมต้องเปิดแล้วล่ะ
Last player.
เออโอ้ฝีมือเหลือๆไม่แอบอยู่ได้
สองนัดพี่
มันอยู่ไหนนะ
ล่าสุดอยู่ซ้ายมือล่าสุดอยู่ช็อต
Smoke's down.
นี่แม่มึงดิ
30 seconds left.
ไม่ไงล่ะไอ้สัส
พี่บอยหลังเข้าตัวหนึ่งนะพี่ผมไม่ได้ไปยิงด้วยนะ
ตัวนึงกับหลังตัวนึงแหละมั้ง
ซ้ายตัวขวาตัว
One enemy remaining. 30 seconds left.
มันเก็บปืนนะพวก
เหี้ยอะไรเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอยู่นั่นแหละ เย็ดเป็ดเอาไปสองหัวท้ายสัตว์กูดูหลังเฉยๆหรอกไม่ได้ไปยิงพวกมึง เดิน
โอ้ยสี่ตัวเลยเฮีย
โดนทุกเม็ด
Last player standing.
เอาหนูก็เพื่อน
เพื่อนเฮียอะไรเพื่อนตายหา
สร้างหมดเลยพี่
Fire's out. Stim beacon down.
อุ้ย
Smoke's down.
สตัน
เหี้ยอะไรวะ
One enemy remaining.
นี่หยุดกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
มันอยู่ในสมองพี่
30 seconds left.
รอสโมกก่อนไหมพี่
ลากหัวแบบคม
จะหมดที่ว่าเลย
นี่ ต้องพูดพี่ต้องพูดจังหวะนี้ต้องพูด
ไอ้เหี้ยมันห่างเกินไปว่ะ
Switching sides.
หยุดกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
ไอ้บอสเดินทางให้กูหน่อย
ไอ้ฟุกเกียร์ซ้ายก่อน
ผมไม่มีปืนพี่ เฮ้ยลึกลึกกล่องเขียวพี่กล่องเขียวกล่องเขียว มันเจ็บพี่
กูติดสโมกว่ะ
One enemy remaining.
ตายตายพี่ตายตาย
หมดแล้วตายได้เรา
นี่พี่ดูชื่อผมบนขวาเนี่ยมันยืนนั่งอยู่ตรงเนี้ยพี่ หันมาดูดิเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยแค่ก่อน
มันแก้หมดแล้วเขาแก้ต่อไปดิ
ผม skill เต็มแล้วไง
ดู ไอ้เจ้าปืนพกสวยๆ
บอกให้เดินไปดูก็เดินไปดูจริงๆ
I've got your trail.
ไอ้เหี้ยพี่
พี่บอยโอ้ my god
เอ้าแล้วมึงไม่ยิงมันนะ
ไม่ตูดพี่อะบังผม
ตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่กูจะยิงพี่บอยไม่เดินขัดแข้งขัดขาสโมกเสร็จแกจะเดินออกไปทำไม
พี่
เอาซะกูไม่มีมุมออฟเลยพระเจ้า
โอเปอเรเตอร์กูหายไปใน2 วิ
พี่ออกไปหายตัวทำไมวะพี่ เฮ้ย mid ตัวไวเซต
เงียบดี
ซีออนเซต mid
กลางเข้าแล้วขวามือ
มี mid ไก่พี่บอย ข่วยเอ้ยกูไม่ยิงกับพี่บอยแล้วไอ้เหี้ยชอบไปลอยกูตายไปจับ
โดนแฟดว่ะ
กลางสามกลางสาม
โอ้
Last player standing. Team Ace.
แตก
กูยืนกับพี่บอยกูเรียกชื่อแกประจำไม่เคยออกมาทีแบบกูเลยเหี้ยปล่อยกูตาย
อะไรกูมีปืนลูกซอง
<laughs> ปล่อยกูตายตลอดเลยไอ้ห่าเอ้ย
เพื่อนมันก็อยู่มันก็ยิงกับมันดิวะไอ้เหี้ยกูเลี้ยงแมวนี่คือแบบมีแต่สาว inbox มานะเว้ยมึงรู้ไหม
เขามาถามเรื่องแมวเดี๋ยวพี่
เออ ก็ได้ถามว่าไงก็ถามอะไรก็มาดูได้
อ๋อดูได้นะ
มาดูแมวเหรอพี่
เนี่ยแหละ
ปากร้ายเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม smoke ปิดสองที่อย่างนี้ก็ได้พี่บอย
พี่บอยไม่เอาหน้าเขา smoke ยังไง
นี่ตรงนี้เพิ่มไปละ
แล้วทำไมต้องมีตรงนั้นด้วยวะ
เฮ้ยพี่บอยช่วยเอากูตก โอ้โห เอากูเทรดอีกแล้ว
เดี๋ยวสิ้นหวังกันสัส
กูเพิ่งสโมกเสร็จไอ้เหี้ยมึงต้องบอกน้องเขา
โอ้ยคุย
ลองเอง
เข้าเลยเข้า
ดูนะตอน
ไก่มันก็ยิง
ตรงนั้นมันจะเป็นข้างหลังได้ยังไงวะ
ไก่มันก็ยิงอยู่ไปบอกเขาหลังเข้าคิดดู
เออไก่มันยิงอยู่ตะกี้หลังไม่มี
โอ้ยไก่ยิงกันตาย
อันนี้เขาเรียกว่าลาด
เฮ้ยขอบคุณครับ
Ruin their day.
พวกนี้มันโคตรปั่นเลยว่ะไอ้พวกแก
เอ้าไม่ให้เหรอครับ ขอบคุณครับ
บ้านเรามีแมวนะเธอชอบแมวไหม
พวก
กูว่าเดี๋ยวกูซัดเองเดี๋ยวไอ้ฟุกมึงร้องหน่อย
ได้พี่ชายกูว่าแบบนั้นก็ดีเหมือนกัน
กูเห็นออกไปแตกตลอดเลย
แบบนั้นก็ดีเหมือนกัน
มันเข้าเลื่อนซ้ายมันเข้าเลื่อนซ้าย
กูแตกเพราะเพื่อนนี่แหละไม่ได้แตกเพราะตัวกูเองหรอกเอาไปเลย
เอามาพีคพร้อมกัน1 2 3โอ้ยสัตว์เสียงหลุดทำไมล่ะ
เสียงพี่บอยหรือเปล่า เฮ้ยพี่บอยโอ้โห
เข้ามาจุดแล้ว
มีตัว
<laughs> smoke แล้ว smoke แล้วกูจะออกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวปืนคิวจอยยิงหลังได้ไงอ่ะ
ในซ้ายมี
นี่ไง
That's a good spot.
บ้านเราก็มีแมวนะเธออยากได้แมวไหม
Teleport's ready.
One enemy remaining.
Trap destroyed.
เฮ้ยช่วยดิ โอ้
อยู่ๆก็วาร์ปมา
ขอบคุณครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/naklaslive ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน